สวัสดีครับ ครั้งนี้เราก็จะมารีวิว moderoid rahxephon ครั้งนี้เรากลับมาอยู่ของจาก line moderoid นะครับ ซึ่งก็จะเป็น character หุ่นยนต์อีกตัวหนึ่งที่ผมชอบมากๆเลยนะครับ นั่นก็คือ RahXephon นั่นเองนะฮะสำหรับ art หน้ากล่องนี้นะครับ ก็ทำมาสวยมากเลยนะฮะ ก็จะเป็นรูปของ RahXephon พร้อมกับมิชิมะเรกะจิตวิญญาณของเซฟอนที่กำลังร้องเพลงอยู่แบบนี้นะฮะ และด้านหลังนี้ก็ยังเป็นรูปไข่สีขาวของ RahXephon ด้วยนะครับ แล้วก็ยังมีเอฟเฟกต์เป็นรูปขนนกอยู่ทั่วกล่องด้วยนะฮะทำออกมาดีมากตั้งแต่หน้ากล่องเลยนะครับ แล้วตรงนี้ก็จะมีโลโก้ชื่อภาษาอังกฤษกับภาษาญี่ปุ่นว่า RahXephon และที่มุมกล่องด้านบนนี้ก็มีโลโก้เรื่อง RahXephon เขียนไว้นะฮะ ส่วนด้านข้างกล่องก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นภาพที่ต่อมาจากหน้ากล่องนะครับ จะมีพวกเอฟเฟกต์ขนนกแล้วก็โลโก้ชื่อ RahXephon ส่วนด้านหลังกล่องก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ ก็จะมีให้ดูคร่าวๆนะครับว่าประกอบเสร็จแล้วหน้าหลังเป็นยังไง มี option part อะไรมาให้ประมาณไหนบ้าง รวมทั้งเขาได้ให้ figure มิชิมะเรกะมาด้วยนะฮะ ส่วนด้านข้างกล่องอีกข้างก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นภาพที่ต่อมาจากหน้ากล่องแล้วก็มีโลโก้ชื่อ RahXephon เหมือนกับข้างกล่องอีกข้างนะครับ ส่วนด้านบนกล่องก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็จะเป็น art แบบเดียวกับหน้ากล่องเลย ส่วนด้านล่างกล่องก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็จะเป็น art แบบเดียวกับหน้ากล่องแต่ว่า crop มาแค่ส่วนหน้าอกไปจนถึงหัวของ RahXephon สำหรับแพ็กเกจก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปแกะดูแผงข้างในกันนะครับว่าจะเป็นยังไง เมื่อแกะมาจากกล่องเราก็จะมีแผงอยู่ทั้งหมดประมาณนี้นะครับ ถือว่ามีปริมาณไม่เยอะมากนะครับ เดี๋ยวลองไปดูคร่าวๆกันทีละแผงนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นแผงสีทองนะครับ ก็จะเป็นพวกเกราะตามตัว ซึ่งถือว่าเป็นทองที่ค่อนข้างโอเคเลยนะฮะ ดูดีใช้ได้เลย ส่วนอันนี้ก็น่าจะเป็นพวก clear part ที่น่าจะอยู่ตามตัวนะครับ แล้วก็เป็นเอฟเฟกต์คันธนูด้วย แล้วนี้ก็เป็นแผงของ figure มิชิมะเรกะนะครับ ซึ่งเขาก็ให้มาเป็นสีขาวล้วนทั้งตัวเลยนะฮะ เสียดายมากเลยนะครับ ไม่ลงสีอะไรมาให้เลย แล้วนี้ก็เป็นส่วน part สีแดงที่น่าจะเป็นพวกข้อต่อนะฮะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นสีขาวที่จะเป็นพวก part เกราะช่วงแขนช่วงขานะฮะ ส่วนนี้ก็จะเป็น part ใบหน้าที่เขาลงสีมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ค่อนข้างโอเคเลย และในส่วนของสติกเกอร์ก็จะมีแค่ดวงตาของเรกะแค่นี้เลยนะฮะ นอกนั้นในส่วนของ RahXephon เนี่ยไม่มีสติกเกอร์เลยสำหรับแผงคร่าวๆจะประมาณนี้นะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่าว่าหลังจากประกอบเสร็จแล้วจะออกมาหน้าตาเป็นยังไง เมื่อประกอบเสร็จแล้วก็จะมีหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ ออกมาสวยมากเลยนะครับ ทั้งทรงแล้วก็ detail รวมทั้งสีทั้งหมดเนี่ยไม่มีจุดไหนเป็นสติกเกอร์เลยนะครับเขาแยกสีแล้วก็ลงสีมาให้เรียบร้อยหมดแล้ว เดี๋ยวลองไปดูรายละเอียดใกล้ๆพร้อมมาจุดขยับกันนะครับ มาเริ่มดูกันที่ส่วนหัวนะครับ ทั้งหมดนี้ไม่มีจุดไหนเป็นสติกเกอร์เลยนะครับเขาลงสีแล้วก็แยกสีมาให้เรียบร้อยแล้วค่อนข้างสวยเลยนะฮะ พวกสีทองนี่ก็ทำออกมาได้โอเคมากเลยนะฮะ ดูดีมากๆ ส่วนด้านหลังหัวก็จะเป็นแบบนี้นะครับเขาก็แยกสีตรงกรอบสีทองมาให้เรียบร้อยแล้ว ส่วนจุดขยับก็จะเป็น ball joint นะครับ หมุนไปซ้ายไปขวาได้ 360 เอียงซ้ายเอียงขวาได้ ก้มได้ถึงขนาดนี้ อาจจะก้มได้ไม่เยอะนะครับ เพราะว่าติดตรงส่วนเกราะที่คอ แล้วก็เงยได้ถึงขนาดนี้ ส่วนช่วงหัวไหล่จะเป็น butterfly นะครับ ยกไปข้างหน้าได้ถึงขนาดนี้ แล้วก็ยกไปข้างหลังได้ถึงขนาดนี้ เกราะไหล่ก็จะเป็น ball joint หมุนไปข้างหน้าข้างหลังยกขึ้นยกลงได้แบบนี้ และช่วงหัวไหล่ก็ยกไปข้างหน้าข้างหลังได้360แบบนี้ ยกขึ้นด้านข้างได้ถึงขนาดนี้ ต้นแขนหมุนไปซ้ายไปขวาได้แบบนี้ แขนช่วงล่างหมุนไปซ้ายไปขวาได้ 360 ข้อศอกเป็น double joint งอได้ถึงขนาดนี้ ส่วนข้อมือเป็น ball joint หมุนไปซ้ายไปขวา ยกขึ้นยกลงได้แบบนี้ ส่วนช่วงลำตัวก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ตั้งแต่ช่วงหน้าอกลงไปจนถึงช่วงหน้าท้องเนี่ยเขาแยกสีมาให้เรียบร้อยหมดแล้วนะฮะ ค่อนข้างสวยเลยนะฮะ และที่ใต้เกราะคอนี่ถ้าเกิดว่าหมุนเกราะหลบก็จะเห็นว่าจะมี detail ของฝา cockpit อยู่ข้างในด้วยนะครับ มองจากด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ส่วนจุดขยับช่วงลำตัวก็จะเป็น ball joint นะครับ หมุนไปซ้ายไปขวาได้ เอียงซ้ายเอียงขวาได้ ก้มได้ถึงขนาดนี้ แล้วก็เงยได้ถึงขนาดนี้ ส่วนช่วงต้นขายกไปข้างหน้าข้างหลังได้ 360 ยกขึ้นด้านข้างได้ถึงขนาดนี้ แล้วก็หมุนไปซ้ายไปขวาได้แบบนี้ ส่วนช่วงหัวเข่าก็จะเป็น double joint นะครับ งอได้ถึงขนาดนี้ ส่วนช่วงเท้าเนื่องจากดีไซน์ขาเขาเป็นแบบนี้นะครับ ก็เลยทำให้ไม่ได้มีจุดขยับช่วงข้อเท้า แต่ที่ส่วนปลายเท้าก็จะหุบกางได้แบบนี้ แล้วส้นเท้าก็จะเป็น ball joint หุบกางได้ แล้วก็เอียงซ้ายเอียงขวาได้แบบนี้ มองจากใต้เท้าก็จะเป็นแบบนี้ เทียบขนาดกับ robot ทามาชิกันดั้มก็จะต่างกันประมาณนี้นะครับ กันดั้มก็จะตัวค่อนข้างเล็กกว่านะครับ หัวของกันดั้มก็จะสูงที่ประมาณต้นขาของ RahXephon เทียบขนาดกับ MG กันดั้ม Mark II ดูก็จะต่างกันประมาณนี้นะครับ ถ้าวัดจากปีกที่กางขึ้นไป RahXephon ก็สูงกว่า Mark II พอสมควรนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าวัดจากหัวกับหัวไหล่ของ RahXephon ก็จะสูงกว่า Mark II ขึ้นมานิดนึงนะครับ เทียบกับไรดีนที่อยู่ในไลน์ Moderoid เหมือนกันก็จะต่างกันประมาณนี้นะฮะ ถ้าพูดถึง RahXephon ก็ขาดไรดีนที่เป็นต้นแบบดีไซน์หลักๆของ RahXephon ไม่ได้นะครับ เรื่องส่วนสูงนี่วัดจากทั้งหัวแล้วก็หัวไหล่ RahXephon จะสูงกว่าไรดีนนิดนึงนะครับ ส่วน option part ที่ให้มาก็จะมีมือกำหนึ่งคู่ มือซ้ายกับมือขวาตอนที่ใช้ธนูแสงหนึ่งคู่ ซึ่งมือขวาเนี่ยก็จะติดลูกธนูเข้าไปที่มือแบบนี้เลยนะฮะ คันธนูแสง วิธีติดคันธนูแสงเข้าไปก็จำเป็นต้องถอดเกราะหลังมือของมือซ้ายออกนะฮะ แล้วก็ถอดเกราะสีทองออกไปด้วย จากนั้นก็เอา part คันธนูแสงมาติดเข้าไป แล้วค่อยเอา part เกราะหลังมือมาติดทับลงไป เท่านี้ก็จะได้เป็นตอนที่ใช้คันธนูแสงแล้วนะฮะ ดาบแสง part เกราะหลังมือสำหรับติดดาบแสง วิธีติด part ดาบแสงนะครับ ก็จำเป็นต้องถอดเกราะด้านบนของมือขวาออกมาก่อน แล้วก็เปลี่ยนเอา part เกราะหลังมือสำหรับติดดาบลงไปแบบนี้ แล้วก็ค่อยเอาดาบแสงมาติดลงไป เท่านี้ก็จะได้เป็นตอนที่ใช้ดาบแสงที่ออกมาจากหลังมือแล้วนะครับ part ปีกตอนปิดหน้าหนึ่งคู่ part เกราะปิดดวงตา part ใบหน้าแบบดวงตาปกติตอนอ้าปาก part ใบหน้าแบบดวงตาแห่งสัจธรรม part ใบหน้าแบบดวงตาแห่งสัจธรรมตอนอ้าปากสำหรับวิธีเปลี่ยนพวก option part ปีกเกราะปิดตาแล้วก็ใบหน้านะครับ ขั้นแรกก็ให้ถอด part ปีกออกมาจากหัวก่อนนะฮะ เพราะว่า part ปีกสองข้างนี่มันดูหักง่ายมากเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าไม่ถอดออกมาก่อนแล้วไปงัดส่วนใบหน้าออกมาเนี่ยเดี๋ยวไปกระแทกโดนมันจะหักได้นะครับ จากนั้นก็ค่อยดึงส่วนเกราะปิดตาแล้วก็ส่วนใบหน้าออกมาจากส่วนหัวแบบนี้ แล้วก็ค่อยถอด part เกราะปิดตากับใบหน้าออกมาจากกันแบบนี้ จากนั้นก็เลือกสลับเอาพวก part เกราะปิดตาแบบตอนที่เลื่อนมาปิดตา หรือว่า part ใบหน้าเป็น part อื่น ติดเข้าไปได้แบบนี้ อันนี้ก็จะเป็นใบหน้าตอนที่เกราะปิดตาเลื่อนลงมาปิดนะ ส่วน part เกราะปิดตาแบบเลื่อนเปิดเอาไปใส่ใบหน้าแบบอื่นก็จะได้แบบนี้นะฮะ พอได้ part ใบหน้าที่ต้องการแล้วก็เอากลับไปติดลงไปที่หัว จากนั้นก็ติดปีกกลับเข้าไปนะครับ อันนี้ผมก็จะลองใช้เป็น part ปีกตอนที่ปิดใบหน้า ก็จะได้แบบนี้นะฮะ ซึ่งก็แน่นอนนะครับว่าสามารถถอดข้างใดข้างหนึ่งออกมาเพื่อเปลี่ยนให้เป็น part ตอนที่กางปีกออกมาข้างเดียว เหมือนกับในอนิเมะได้แบบนี้นะฮะ figure มิชิมะเรกะ ซึ่งตัว figure นี่เขาไม่ได้ลงสีหรือว่าแยกสีอะไรมาให้เลยนะครับ ต้องทำสีเองทั้งหมดนะครับ ผมก็เลยขอไม่ประกอบแล้วกัน ลาเซฟอน ลอง pose เป็นเหมือนกับตอนที่อายาโตะเรียก RahXephon แล้ว RahXephon ลงมารับตัวก็จะได้แบบนี้นะฮะ จุดขยับนี่ใช้ได้เลยนะครับ สามารถ pose ท่าคุกเข่าได้แบบนี้เลย และยิ่งเขามี option part ปีกตอนที่ปิดหน้ามาแบบนี้ ก็ทำให้เอามาทำเป็นเหมือนกับตอนที่อายาโตะยังไม่ได้ขึ้นไปขับเหมือนกับในอนิเมะได้แบบนี้ด้วยนะครับ ลอง pose เป็นเหมือนตอนกำลังบินอยู่กลางอากาศก็จะได้แบบนี้นะฮะ ออกมาดูเท่มากเลยนะครับ image ของ RahXephon นี่ก็เหมาะกับท่า pose อะไรประมาณนี้มากเลยนะฮะ ลองมา pose เป็นเหมือนกับกำลังพุ่งตัวเข้าไปต่อยศัตรูดูก็จะได้แบบนี้นะครับ ในเรื่องนี้ก็ถือว่าใช้ท่าอะไรแบบนี้ค่อนข้างน้อยนะ เพราะว่าส่วนมากถ้าไม่ใช้เสียงก็ใช้เป็นพวกอาวุธลำแสงนะฮะ ลอ ลอง pose เป็นตอนที่ใช้เสียงเพลงดูก็จะได้แบบนี้นะฮะ อันนี้ถือเป็นท่าโจมตีหลักแล้วก็เป็นภาพจำของ RahXephon มากๆเลยนะครับ ที่จะใช้เสียงเพลงในการโจมตีศัตรูมากกว่าเข้าไปใช้กำปั้นต่อย ซึ่งอันนี้ผมก็เปลี่ยนมาใช้เป็น part ใบหน้าตอนที่อ้าปาก แล้วก็ดวงตาเป็นดวงตาแห่งสัจธรรม ซึ่งจะเป็นตาของ RahXephon เวลาที่อายาโตะพลังตื่นขึ้นมานะครับพอยิ่ง Moderoid เขาให้ option part มาครบแบบนี้เนี่ยก็ยิ่งสามารถเอามา pose ได้ดูใกล้เคียงกับในอนิเมะมากขึ้นไปอีกนะครับ ลองติด part ดาบแสงเข้าไปที่ข้อมือขวา แล้วก็ pose ท่าเหมือนกับกำลังแกว่งดาบดูก็จะได้แบบนี้นะฮะ ออกมาดูเท่มากเลยนะครับ ซึ่งในเรื่องนี้นอกจากจะใช้เป็นดาบแสงแล้วเนี่ย ยังใช้ยิงออกไปเป็นกระสุน ไว้โจมตีระยะไกลได้ด้วยนะ แต่ตัว Moderoid นี่เขาก็ไม่ได้ให้เอฟเฟกต์ part ตอนที่ใช้ยิงมานะครับ ลองติด part คันธนูแสงแล้วก็ pose ไปเหมือนกับกำลังจะยิงลูกศรออกไปแบบในอนิเมะก็จะได้แบบนี้นะฮะ pose ออกมาได้ดูเท่มากๆเลยนะครับยิ่งพอเปลี่ยน part ใบหน้าไปตอนที่ตาเป็นดวงตาแห่งสัจธรรมแล้วเนี่ยยิ่งได้อารมณ์เหมือนกับในอนิเมะเหมือนตอนอาจโตะเอาจริงขึ้นมาเลยนะครับลองมา pose ท่ายิงธนูคู่กับไลดีนดูก็จะได้แบบนี้นะครับยิ่งพอ pose คู่กันแบบนี้แล้วดูเท่มากเลยนะฮะพอเห็นแบบนี้แล้วนี่อยากจะให้มีฉากแบบนี้เกิดขึ้นมาจริงๆเลยนะครับเป็นยังไงกันบ้างครับกับ moderoid RahXephon ตัวนี้ โดยส่วนตัวนะครับผมประทับใจมากๆเลยนะครับตั้งแต่เรื่องสีนะครับที่เขาทั้งแยกสีมาให้ดีมาก แล้ว part ที่ลงสีมาให้ก็สวยมากด้วยนะฮะไม่มีสติ๊กเกอร์เลยแม้แต่จุดเดียวนะครับแถมในเรื่องจุดขยับเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างใช้ได้เลยนะฮะประกอบเสร็จแล้วก็เอามาจัดท่าเล่นได้สนุกมากเลยนะครับพวก option part ก็ถือว่าให้มาค่อนข้างครบเลยนะครับมีทั้ง part ใบหน้าแล้วก็อาวุธตามในอนิเมะเลยนะครับเป็นพาโมเดล RahXephon ที่ดีมากๆอีกตัวหนึ่งเลยนะครับสำหรับคะแนนนะผมจะขอให้ไปที่ 8 เต็ม 10 ครับ อยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างสูงเลยนะครับ เพราะว่าเล่นแล้วรู้สึกประทับใจมากนะครับเขาทำมาสวยมากจริงๆ จุดที่ผมรู้สึกว่าค่อนข้างน่าเสียดายเนี่ยก็อาจจะไม่ค่อยเกี่ยวกับตัวโมสักเท่าไหร่นะครับ เพราะมันจะเป็นเรื่องของ figure มิชิมะเรกะที่เขาไม่ได้ลงสีอะไรมาให้เลยนะฮะและอีกจุดหนึ่งก็เรื่องของจุดขยับบางจุดที่ผมรู้สึกว่ามันอาจจะขยับได้น้อยไปหน่อยนะครับ อย่างช่วงลำตัวเนี่ยอยากให้ก้มได้มากกว่านี้นิดนึง นอกจากนั้นเนี่ยนี่ถือว่าเป็น Moderoid อีกตัวที่ทำออกมาได้ดีมากๆเลยนะครับ เล่นแล้วประทับใจมากสำหรับแฟนๆ RahXephon นะครับห้ามพลาดเด็ดขาดเลยนะฮะเป็นโมที่ผมแนะนำมากๆเลยพอเห็นแบบนี้แล้วนี่อนาคตอยากจะให้เขาออกพวกวาเมเรียนมาด้วยเลยนะฮะสำหรับการรีวิวในครั้งนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ ใครที่รับชมมาถึงตอนนี้ผมก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะครับ มีความคิดเห็นอะไรเกี่ยวกับ moderoid RahXephon ตัวนี้ หรือว่าจะเกี่ยวกับซีรีส์ RahXephon มีใครเป็นแฟนๆซีรีส์นี้กันบ้าง ชอบฉากไหนประทับใจตอนไหนกัน หรืออยากจะติชมรายการก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้เต็มที่เลยนะครับ สุดท้ายนี้ถ้าเกิดว่าดูคลิปนี้จบแล้วชอบก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์ไปให้เพื่อนๆพ่อแม่พี่น้องได้รับชมกันด้วยนะครับ และถ้าเกิดว่าชอบมากๆก็ยังสามารถกด Super Thanks เพื่อช่วย support ค่าน้ำค่าไฟให้กับช่องได้ด้วยนะครับ ส่วนครั้งหน้าจะเป็นอะไรเนี่ยก็อย่าลืมกดติดตามเอาไว้ด้วยนะครับสำหรับครั้งนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน เจอกันใหม่เสาร์หน้า ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับ สวัสดีครับ ลอ ลอยลอ ลอย ลอ ลอยดินลอ ลอยลอ ลอยลอ ลอยดินลอ